ขณะนี้ครับก็เป็นการโฆษณานะครับประกาศโฆษณานะครับ การโฆษณานี้นะครับไม่ได้มีอะไรนะครับการโฆษณาอย่างเดียวนะครับ ต่อไปก็เป็นการเล่นเกมโชว์นะครับ ต่อไปนี้นะครับการเล่นเกมโชว์นะครับ โดยการ เล่นเกมโชว์นะครับรอสักครู่นะครับเข้าเกมนะครับโอเคครับกินมันเข้าไปครับ โอ้มันเข้าไปโอ้ระบักแตงโมโอ้ระบักสมโอ โอ้เราเป็นบักเผาน้ำหอมโอ้ตายแล้วตายแล้ว อะไรก็มานะครับกินมันเข้าไปนะครับกินซากศพนี่คือการกินซากศพนะครับ การกินซากศพของเรานะครับก็เริ่มกันนะครับ ก็เริ่มครับโอ้เรา การในนี้นะครับโอ้กินบูดกินน้ำยา นี่คือการน้ำยาสูบนะครับสูบเข้าไปนะครับ สูบเข้าไปนะครับสูบเข้าไป การเล่นเกมแบบขั้นเทพนะครับต้องใจเย็นๆนะครับ การเล่นเกมแบบขั้นเทพต้องใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราก็กินไปเรื่อยๆไม่ต้องเร่งรีบถ้าเร่งรีบจริงตายเร็วนะครับ เทคนิคการเล่นเกมไม่ได้คะแนน2 ล้าน 3 ล้านนะครับ เราไม่ต้องเล่นอะไรมากมายนะครับเล่นไปเรื่อยๆไม่ต้องซีเรียสเครียดกับมันนะครับเกมคลายเครียดไม่ได้เกมซีเรียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง ต่อไปนี้ก็เป็นการเล่นเกมนะครับ เข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไปโอ้ละบักแตงโมโอ้ละบักสมโอ โอ้ละเป็นบักข้าวน้ำหอมโอ้ละมันองตองโอ้ละมันยกลองโอ้ละมันยกลองสันหมอ ท้องขาดทั้งยาวทั้งใหญ่ลูกผู้ใดที่ใหญ่แต่นอจากมาใจแต่นอจากมูลพ่อจากมูลแม่จึงได้งามหลายแท้จึงได้งามหลายแท้โอ้กระปันกระบักแตงโมโอ้ละบักแตงโมโอ้ละบักแตงโมโอ้กินมันก็ไปโอ้โอ้โอ้ พอมันก็ไปเอามันก็ไป พอมันก็ไปแล้วนะครับเล่นช้าๆนะครับไม่ต้องเร่งรีบนะครับ เราเป็นการเร่งรีบไม่ได้นะครับเราต้องเล่นช้าๆกินเข้าไปดูดพลังดูดความ เข็มดูดพลังโอ้ยนี่มาเล็กเลย ครับนะครับนี่นะครับนี่ครับ มันจะให้มันเต็มไปเลยครับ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  แล้วก็จวดนะครับจวดนะครับ นี่นะครับการจวดนะครับการจวดนะครับเนี่ย การจวดหางเราอยู่ไหนหาหางให้เจอก่อนนะครับ ก่อนที่จะอะไรมันได้ก็ หาหางเราให้เจอครับโอ้โหหางเราอยู่ไหนไม่รู้นะครับ หางเราอยู่ไหนไม่รู้นะครับโอ้โหกินน้ำยาเพิ่มพลังก่อนนะครับ เราจะได้กินบักแตงโมนะครับ โอ้แล้วบักแตงโมโอ้แล้วบักสมโอโอ้แล้วเป็นบักพร้าวน้ำหอมเกือบตายแล้วโอ้บักพร้าวน้ำหอม หาหางตัวเองยังไม่เจอนะครับไม่รู้หางยาวอยู่แค่ไหนนะครับครับนะครับนี่นะครับกินเข้าไปสกิลเกียร์การกินซากศพนะครับ โอ้ละปักข้าวก็น้ำหอมโอ้ละปักองตองโอ้ละมันยกลองโอ้ละมันยกลองน้ำหอม ห้องข้าวทั้งเงาทั้งไงลูกไม่ได้ไงแต่นอ มันตั้งแต่พอจากมุ่นพ่อจากมุ่นแม่หากเธองามหลายแก่ จิตเกิดข้าพอได้ สมาธิแก้วใสจุกทุก เจ้าของโอ้ละปักแตงโมโอ้ละปักแตงขนาดนี้ก็ได้60,000นะครับคะแนนเล่นดีมากนะครับโอ้โห เป็นคนที่เล่นดีมากนะครับแต่อยู่ได้นาน และใช้เวลานานในการสำเร็จโทษครับโอ้โหไอตัวใหญ่มาแล้วนะครับ ไอตัวใหญ่มาแล้วนะครับเราจะไปกินตัวใหญ่ได้ยังไงล่ะครับ เรากินตัวใหญ่ไม่ได้นะครับเพราะเราตัวเล็กกว่าตัวใหญ่นะครับ เรารอใกล้ๆมันนี่แหละให้มันตายนะครับมันตายแล้วก็จะกินมันทันทีนะครับ เรารอกินซากศพมันนะครับ นี่นะครับหนีนะครับปึ๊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 บ เกือบตายแล้วนะครับพี่น้อง นี่นะครับเรารอกินไอ้ตัวใหญ่นะไม่ไอ้ตัวใหญ่มันไม่ตายสักทีเราก็หนีสิครับ ถ้ากินตัวใหญ่ตัวเดียวนะคุ้มแล้วนะครับเพราะเราจะได้ นะครับปุ๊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 บเราเลยนะ เรารอกินมันเนี่ยเรารอกินแล้วตัวใหญ่คนฆ่าได้หนึ่งตัวเลยนะครับ อยู่ตรงไหนไม่รู้ครับผมฆ่าได้หนึ่งตัวได้ครับซากศพครับนี่ ซากศพเราก็กินซากศพนะครับ นี่คือการกินซากศพ พวกเราฆ่าแล้วเราก็จะกินมันเราก็จะกินมันนะครับ เพราะอะไรครับโอ้โห โอ้แล้วปักแตงโมนะครับโอ้แล้วปักแตงโมนะครับเปิดไฟก่อนนะครับโอ้ โอ้นะครับคือโอ้แล้วปักแตงโมโอ้แล้วปักสุกโอ้โอ้เป็นปักขาวน้ำหอม โอ้โหตายแล้วนะครับมันโดนเรานะครับ เราได้การฆ่าโดยไม่ตั้งใจนะครับ เราก็กินมันโดยไม่ตั้งใจเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะนี่นะครับโอ้โหได้ครับโอ้โหปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีคนมากินนะครับ นะครับเราจะดูดตัวดูด อึ๊บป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 ึ๊บไอ้ลายไอ้ลายไอ้ลายดอกไอ้ลายดอก ไอ้ลายดอกไอ้ลายดอก กินน้ำยาน้ำยาเพิ่มพลังกินไปนะครับไม่รู้มันอะไรนะครับหมายความว่าอะไรใครรู้ก็ช่วยบอกนะครับมันคืออะไรไม่รู้นะครับเรากินแม่มันอย่างเดียวเลยนะครับขอโทษนะครับที่เข้าใจความสุภาพ ต่อไปเราก็กินมันอย่างเดียวนะครับ ห้องกินตัวนี้มันจะไปไหน ปึ๊บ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  มาแล้วครับมาแล้วครับมันไม่พ้นหรอกครับไม่พ้นหรอก จัดการโอ้ไปได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ล็อกไปเรื่อยๆนะครับล็อกไปเรื่อยๆล็อกไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะตายนะครับนั่นเนี่ยสุดท้ายมันก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะได้กินย่างอร่อยนะครับ เราก็จะไปหาอ้อมใหม่เรื่อยๆครับโอ้โหซากศพกินซากศพกินซากศพ ซากศพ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  พอนะครับกินหมดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ไอ้นี่มัน กวนบาทาจริงๆเลยอ๊บวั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 บตายแล้วนะครับ นี่ก็เป็นการตายนะครับ การตายแล้วก็รับชมโฆษณาไปนะครับเพื่อจะได้กิน เพื่อจะไม่ตายนะครับเพื่อจะได้ต่อนะครับไม่จะได้ไม่เริ่มใหม่นะครับ แล้วก็จะเริ่มเล่นที่ นี่ไอ้นั้นเดิมนะครับพอลาบักแตงโมนะครับโอบักสมโอนะครับ โอเป็นบักเผาน้ำหอมนะครับ นี่คือการเล่นโฆษณา โอเป็นบักเผาน้ำหอมนะครับ นี่นะครับ
36 किलोमीटर रेल पटरियों का होगा नवीनीकरण, हिसाब 700 नए रेल इंजन तैयार किए जाएंगे।
เราได้ครับอันนี้เรา แอปโหลดนะครับเราไปเชื่อมัน นะครับ ถ้าไปเชื่อมันก็ใช้ได้เฉพาะต่างประเทศนะครับในประเทศไทยใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นบักแตงโมนะครับโอบักสมโอนะครับใช้ไม่ได้นะครับเราประเทศไทยอย่าไปหลงซื้อแล้วกันแล้วครับ นี่นะครับ เราก็มานี่นะครับโอ้โหกินอย่างเดียวนะครับ ผมเมื่อกี้ผมตายครับพี่น้อง นี่นะครับเราก็กินมันอย่างเดียวนะครับ กินนะครับบักสมโอนะครับโอเป็นบักสมโอโอบักแตงโมนะครับ แต่ว่าเป็นยาเพิ่มพลังโอ้โหแล้วกินแต่ โอ้ก็มาแล้วนะครับพี่น้องครับโอ้โหแต่เส้นแดงนี่อย่าไปนะครับเส้นแดงผ่าแปดนะครับ กินแล้วก็ตายนะครับ ว่างๆต้องมาเล่นเกมนะครับไม่ต้องไปที่ไหนนะครับ เพราะว่าจะโดนโคโรนานะครับพี่น้องนะครับ โควิด-18 โควิด-19 โควิด30นะครับ กิน มาเล่นเกมอยู่บ้านก็ไม่เป็นโควิดนะครับนะครับ ก็ไม่เสี่ยงนะครับถ้าเจอโควิดแล้วก็ เราก็เจอโควิด-18ไปเลยนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับนะครับพี่น้องครับ เราก็เล่นโควิด-18ไปเลยนะครับ โอ้โหอร่อยโอ้โหดีมากนะครับคุดๆนะครับ นี่คือการคุดเก็บเงินนะครับนี่คือเงินนะครับพี่น้อง ถ้าใครไม่รู้จักเงินก็นี่คือเงินนะครับ เงินไม่ใช้ซื้ออะไรได้บ้างก็ซื้อเอาเพื่ออะไรเล่นซื้ออะไรซื้อปลา ซื้อเสื้อผ้าให้งูนะครับเขาเรียกเสื้อผ้าให้งูงูก็มีเสื้อผ้านะครับ พี่น้อง <coughs> เนี่ยครับเส้นแดงผ่าแปดนะครับอย่าไปโดนมันเด็ดขาดนะครับ ถ้าโดนมันก็จะเป็นเส้นแดงผ่าแปดนะครับพี่น้องครับ เราจะไปเรื่อยครับโอ้โหเก็บไปเรื่อยครับโอ้โหซากศพมา มา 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 มาครับเส้นแดงผ่าแปดเราก็จะอ้อมกินตัวนี้นะครับ นะครับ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  โทษนะครับนี่ครับ เราก็เอา เพิ่มความเร็วหน่อยนะครับ นะครับโอ้โหเราก็หักวงอย่างนี้นะครับพี่น้อง ถ้าเราหักวงอย่างนี้เราก็ไม่เร็วนะครับก็ดูเข้าไปครับนี่คือเพิ่มความเร็วนะครับ ไม่ใช่สีหลายสีนี่เพิ่มความเร็วใช่ไหมพี่น้อง ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ถูกยังไงก็ คอมเมนต์มาด้านล่างใต้คลิปได้นะครับ นี่คือการเล่นเกมมือนะครับเกมมือนี้นะครับไม่ เล่นแบบเครียดซีเรียสมากนะครับเล่นก็เรื่อยนะครับ เราก็กินมันเข้าไปกินมันเข้าไป นะครับ เราเล่นเกมนี้มาเป็น10 นาทีแล้วตายไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าเราไม่อยากตายเราก็ดูวิดีโอเล่นวิดีโอเราจะได้ตังค์นะครับพี่น้องครับ แล้วเราก็ตามโฆษณานะครับเราโฆษณามา ก็ให้ของแล้วนะครับโอ้โหไอ้นี่ตัวใหญ่โอ้ ไอ้ธงชาติ อะไรวะเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์หรืออะไร เดนมาร์ก โอ้เราก็มาเลาะไอ้ตัวใหญ่นี่นะครับเผื่อเขาจะมีมาโดนมันนะครับเราก็จะกินมัน นะครับ นี่นะครับ เราก็เลาะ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  เราก็ เลาะไอ้ตัวใหญ่นี่นะครับโอ้โหนะครับพี่น้องครับ เรามันโดนเราแน่ๆเขาตายนะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องเราก็เก็บมันเรื่อยๆนะครับ รถของเราก็พี่น้องครับ นะครับเราก็เลาะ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  เลาะไอ้ตัวใหญ่ต้องมีใครมาโดนนะครับของแน่นอน โดยเฉพาะไอ้เราที่แหละชอบโดนไอ้ตัวใหญ่นี่ โอ้โหมีตัวใหญ่มากินเป็นตัวประเทศเลยนะครับเนี่ย แล้วก็เลาะเลาะเลาะหางมันนะครับเพราะว่าจะมีใครมาโดนมันเราก็จะได้กินนะครับ เราก็รอกินอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับพี่น้องนี่นะครับ เราก็มาเลาะกินแถวหางนี่แหละครับ นี่นะครับนี่นะครับ ปึ๊บปึ๊บนะครับไอ้นี่มันจะตายเลยนะครับไอ้นี่ นะครับ นะครับ นะครับผมก็ลอกกินอยู่นะครับ นะครับไอ้ตัวเล็กๆมันตายนะครับ มันตายเลยนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับผมว่าแล้วมันต้องตายไอ้ตัวเล็กๆเนี่ย ผมก็จะได้กินมันนะครับตัวเล็กๆมันมาแล้ว ปึ๊บปึ๊บนั่นครับตายแล้วครับโอ้โหตายแล้วครับแล้วนะครับ ผมฝากกดไลค์เพื่อนกันนะครับขอบคุณมากนะครับฝากกดไลค์นะครับฝากกดไลค์นะครับขอบคุณนะ เราก็เปลี่ยนนิดหน่อยครับเพื่อเล่นแบบนะครับ แต่ใช้เวลาก็ ไม่เป็นไรครับ ถ้าเราทำอะไรก็เราก็เปิดไปก็คือเราเล่นเก่งนะครับเราอยากเล่นต่อนะครับมาได้เราเล่นต่อ เราไม่ต้องเบื่อนะครับเราก็ เลเวลนี้เราจะเอาให้ผ่านให้ได้นะครับ เราเล่นเกมแบบซุปเปอร์มากนะครับ เราจะโตเร็วนะครับเพราะว่าเราโตเร็ว เรากินดูดนมโตจากฟาร์ม เราจะโตนะครับคลิปนี้ยาวมากนะครับ ใครสนใจก็กดเฟซ add to เฟซทักไลน์มาได้นะครับ เราเล่นแบบตายนะครับ เราเล่นแบบไม่ตายผมไม่แนะนำนะครับเพราะผมเล่นตายทุกทีนะครับ ผมจะแนะนำคำตายให้ทุกทีนะครับใครสนใจกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครสนใจคำตายเล่นแล้วตายอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องสนใจคำว่าไม่ตายนะครับโอ้เกือบแล้วนะครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับถ้าถูกใจถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ต้องกดผ่านไปอย่างเดียว หรือไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะว่าพี่น้องจะกดไลค์กดแชร์ผมก็ดีใจนะครับ ต่อไปนี่นะครับโอ้โหธรรมชาติอเมริกัน เราก็จะกินมันได้หรือเปล่าครับไอ้นี่อเมริกันนะครับ แล้วผมก็จ่ายตังค์เลยนะครับพี่น้อง โอ้โห ครับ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  ครับผมอย่าเพิ่งผมแรงไปนะครับโอ้โหผมว่าแล้ว เราต้องได้กินมันแน่ๆนะครับนี่นะครับ เราก็คอยหาประสบการณ์การกินไปเรื่อยนะครับ เราแต่เราตัวเล็กตัวเล็กไม่เป็นไรนะครับ เราจะกินตัวเล็กนี่นะครับเพราะไอ้ตัวเล็กมันมาให้เรากินซะโดยดีนะครับนี่นะครับ มันไม่มีอะไรเลยนะครับ เราก็จะได้กินมันอย่างสมใจนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่อะไรมากมายนะครับ เพราะเราก็จะได้กินมันฟรีๆด้วยนะครับ ไอ้ตัวเล็กเราต้องตายอยู่เพราะมันนะครับนี่นะครับมันเราตายเพราะเราแล้วนะครับเราก็กินมันเลยนะครับเพราะว่า ไอ้โหไอ้ลายไอ้ลายลายลาย ไอ้ข้าวหลามตัดหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับโอ้โหกินมันนะครับถ้าผมกินให้มีประโยชน์นะครับ มันก็จะเพิ่มตัวใหญ่ตัวอ้วนไปเรื่อยๆครับมันมาก็ ครับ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 ไอ้ตัวลายมันนี่นะจะดูสักตัวสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวครับนั่นนะครับมัน นี่นะครับมันก็เล่นตายสนใจนะครับไอ้ตัวลายนี่ ผมให้มันตายสักหน่อยนะครับแต่ว่ามันไม่ตายนะครับผมก็ ไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ เราต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องเครียดซีเรียสอะไรนะครับใครที่เครียดซีเรียสโอ้โหเล่นไปเลยเป็นการไปเลยนะครับ เราก็เล่นไปเรื่อยๆเรากินไปเรื่อยๆโอ้โห มีชีสด้วยมีแครอทบรอกโคลีอะไรเยอะแยะไอ้ตัวลายที่เราจะทำยังไงเราจะฆ่ามันได้ เรากินยาเพิ่มพลัง โอ้โหไอ้ลายน่ากลัวนี่นะ ไอ้ลายน่ากลัวนี่เราก็ต้องไปกินครับขวดตัวนี้ปั๊บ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 ไป โอ้โหสุดท้ายของเราก็ดู นะครับเราจะไม่ไป เราก็ต้องไม่ต้องเรื่อง ที่ มันเป็นโอกาสสุดท้ายที่ดีมากเลยนะครับ